สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ มาสอนวิธีการสร้างบาร์โค้ดใน Excel กันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการบาร์โค้ดไปติดฉลากสินค้า เพื่อเข้าถึงรายละเอียดสินค้าอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้เรามีวิธีการทำ ง่ายๆโดยใช้ Excel มาเป็นตัวสร้างบาร์โค้ดนะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Excel แล้วก็สร้างตารางนะคะ สร้างตารางขึ้นมาค่ะ และเราก็ใส่ชื่อนะคะ ชื่อสินค้าค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าขนาดไม่เท่ากันนะคะ เราก็ สามารถเพิ่มขนาดได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่รหัสสินค้านะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพิมพ์นะคะ แล้วก็สามารถ นี่นะคะ เราก็สามารถ ลาก นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาทำบาร์โค้ด เราก็จะใส่เท่ากับนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ ก็ enter เลยค่ะ แล้วเราก็จะลากลงมานะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนฟอนต์ที่เราโหลดมานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สามารถลากลงมาค่ะ มันก็จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ ถ้าเราอยากปรับขนาดก็ขยาย ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับบาร์โค้ดของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการนำไปใช้ สามารถใช้สูตรนี้ไปสร้างฉลากติดสินค้าได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย